ว่าจะออกเดินทางแล้วนะคะว่าจะออกเดินทางแล้วแต่มี
จริงแอนดีใจมากเลย
กับข้าวมาส่งนะคะกับข้าวมาส่งก็เลย
ที่ติดเสือ
กินข้าวก่อนนะคะ
จะกินข้าวต้มหรือกินต้มยำหมูคะ โอเคเดี๋ยวลุงตักให้
กินข้าวก่อนนะคะ
ไม่เดินหนีไปไหนนะครับ
จะเดินทางพอดีของบ้าน นำข้าวมาให้นะเป็นข้าวต้มนะ เป็นข้าวต้มเดี๋ยวเราไปดูข้าวต้ม
ต้มทะเล
บ้านน่าอยู่มาก
สองสองอันเพราะเรากินด้วยกันเนาะ
เหมือนเราอยู่บ้านตัวเอง
โอเคเรากินด้วยกันนะ
ธรรมชาติ
เดี๋ยวตักเพิ่มอีกเผื่อจะทาน
กินด้วยกันเรากินด้วยกัน
เรายังไม่หิวนะแต่เรามีกับข้าวอยู่แต่ว่าเรายังไม่หิว อันนี้น่าจะเป็นข้าวเหนียวหรือเปล่า
กินสองคน
นี่เห็นไหมข้าวเหนียวนี่ เรามีข้าว
ต้มจืดต้นน้ำอยู่
โอ้โห
เอาไปไหนล่ะ
ข้าวเหนียวนะ ข้าวเหนียวก็สวยมากเลย
โอเค
อุ้ยป้าข้าวเหนียวก็สวย ดู
อะไรข้าวเหนียวไหน
ข้าวเหนียวมากสวย
ไม่ข้าวเหนียวเขาสวยเขาเม็ดสวย
นี่
โอ้ข้าวเหนียว
เม็ดสวยมาก
ไม่สวยมาก
ข้าวเหนียวเหลือ
อ๋อนี่ไงไอ อาหารที่เขานิยมของจังหวัดน่านน่ะกุนเชียง
กุนเชียง
เอาไหม
เราก็เหนียวไปด้วยนะเพราะว่ากับข้าวเรา
เอาเกลือ
มี
เอาเกลือไหม
เอากุ้งก่อนหรือหมูก่อนคะ
เอาแล้วดูแลพี่เลี้ยงดูแลเด็กในคนใหม่นะฮะ
ที่เหลือถ้าเกิดว่าเราตื่นแต่เช้าเราขึ้นไปดูเห็นไหมทะเล
เห็น
ก็จะเอาขากล้องใหญ่ไปด้วยในบ้านลืมหรือเปล่า
อุ้ยหอมอ่ะกุ้งมันหอมหอมเดี๋ยวเป่าก่อนลูก
เอา วันนี้มินน้อยบอกว่าจะติดเสือพาไปนะ พวกเรารอดแล้ว เมื่อเช้าบอกว่าติดป้าแอนนะ เปลี่ยนใจทันที
ต้องเคี้ยวนานๆเลยนะ
เราจะเผ็ดตากัน
มันใหญ่ไปไหมกุ้งอ่ะ
วันนี้ปุ๊ก็สวยแปลกๆนะ FC
เอาลองแม่ลองดูตาดิตาสวยมากเลย
มันสวยขึ้นนะ
สวยแปลกๆเลยวันนี้
อยู่ที่คนแต่งหน้า
ไหนดูสิ เออปุ๊ต้อง
พรุ่งนี้ตื่น
กรีดตาแบบนี้
พรุ่งนี้ตื่นตี 4มาแต่งหน้าแล้ว
นี่แหละเป็นเมนูเด็ด
เออต้อง
ไม่เอาเหรอ
นี้
ของลุงเสือกินลุงเสือวางตรงนี้ได้ไหม
แล้วพี่ต้องกรีดตาแบบไหน
หมดก่อนนะ
เอาบัวพี่เสืออย่าซูนของหนูเด้อ
เดี๋ยวพี่ตื่นพี่ไป
หมดแล้วครับหมดแล้วนะ
ฟังด้วยฟังด้วย
ไม่ได้หรอก สวัสดีค่ะ
ชื่นใจมากเลยวันนี้ภารกิจลุงเสือโดนเต็มๆแล้วนะ
วันนี้เสือก็ใส่ชุดใหม่ฮะ
ชอบลุงเสือจังเลยค่ะ ชอบลุงเสือจังเลย
วันนี้ก็แต่งรอดแล้วก็แต่งรอดนะวันนี้ก็แต่งรอดนะตอนมานี่ติดป้าแตนเลยฮะไม่ยอมปล่อยฮะ
อยู่กับลุงเสือทั้งวันฉันชอบจังเลย เป็นอะไรที่รู้สึกดีมากแต่เช้าวันนี้บรรยากาศ
เพราะทิชชู่อยู่บน
เสือไม่ได้ดีใจเลยนะเสือคิดหนัก ดูหน้าก็รู้ ไม่มีเอาข้าวเหนียวไปแล้วกับข้าวอยู่บนรถยังไม่หิวยังไม่หิว
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องป้าแตน Channel นะคะ อันนี้ก็กับข้าวเรามาส่งแล้ว ไม่รู้หิวอะไรซัดเอาซัดเอาเนี่ยเอามืดบอก
เช็ดปากด้วยค่ะเช็ดปากด้วย
ไม่มา
ดูกับข้าวเรานะคะทุกคน
ถ้าออกไปก่อนสักแป๊บหนึ่งก็คงจะไม่ได้ทานเนาะ
อืมใช่
เหมือนจังหวะพอดี
นี่เป็นข้าวเหนียวนะคะ ทุกคนโอ้นี่อุ่นๆเลยข้าวเหนียวด้วยของป้าต้มนะคะนี่ต้ม
หนูจะดูดเอาเดี๋ยวหนูจะ
ข้าวต้มกุนเชียงโอ้โหแล้วมันใส่น้ำปลาจะไหนกินกุนเชียงหวานๆโอ้โหไม่น่าเชื่อไอ้มืดกินได้ข้าวต้มกุนเชียงฮะ
เดี๋ยวนี้มันจะหลุด
กลัวเลอะปาก
โอ้โหกลัวเลอะปากกินท่านี้เลยเหรอ
วันนี้ป้าแต่งหน้า
ต้องหาพลาสติกที่มันติดทนนานไม่มีทั้งวันแล้วนะ
ป้าแต่งหน้าเบาๆสวยๆค่ะ
ป้าแต่งหน้าก็มืดเหมือนกัน ฝึกฝึกฝึกแต่ป้าไม่ได้แต่งอะไรมาก
วันนี้ป้ากรีดตา
ไม่ได้กินอะไรเลยใส่แว่นตาบังไว้
ไหนไหนดูหน้า
จริงตาตู
อันน่ะ
ยังไม่ได้ท
อันนี้มีแฟนแล้วนะ
พรุ่งนี้ไอ้ปุ๊ไอ้เปรี้ยวจะตื่นแต่งหน้ามันตี 5ตี 4
ตีสี่ตีสี่
ตีสี่
เอ๊ะต้องจองคิวไหมเนี่ย
ต้องต่อคิว ถ้าต่อคิวต้องตี 3
ต่อคิว
มีน้อยทำอะไร
ต่อฮะได้บอกตื่นเข้ามาแล้วไปในหลับตาเดินเหมือนอ่ะ
ไม่ครับกลัวมันหมดก่อนครับ
ก็บอกโอ้โหเป็น
พี่โก้ใหม่พี่โก้ใหม่
มืดบอกหมดแล้วหมดเลย
โอ้โหนี่ทุกคน
พี่โกบอกว่ารีบตื่นมา
ต้มหมูต้มขาหมู
โอ้ของน่ากินหมดเลย
ของน่ากินหมดเลย
ถามก่อนขึ้นรถกันได้เลยเนี่ย
เดี๋ยว
ไอ้
ต้องให้เขาอนุญาตก่อนนะ
ฮะ
เปิดให้น้องโกไม่ได้เลย
แล้วเราจะเข้าไปกินข้าวยังไงเนี่ย
ต้องมีอะไรแลกเปลี่ยนไหม
ใช้หัวด้วย ใช้แต่แรง ได้ไหม
ไม่ย้อนแสง
ถ้าไม่ได้ไม่เข้าไปกินนะ
ไม่ย้อนแสงหรอ
ได้ยัง
ดึง
โอเค เนี่ยมันต้องดึงตรงหัวตรงนี้เนี่ยเวลาเปิดเห็นไหมครับ
มันต้องดึงหัวตรงนี้ นี่ อะไรกันเนี่ย
โอเคนะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมเสือครับ
โอ้ยไม่เก่ง
อย่าวิ่งนะ
โอ้
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมมดโอม
สายยอด
นะครับสวัสดีครับ
ข้าวเหนียวกันเนาะเดี๋ยว
เป็นถุงใส่
เที่ยงเที่ยงไปนะก็
ข้าวเหนียว
ไปไหนไปนะ
เป่าให้แล้วนะกุ้งนั้นนะเป่าให้แล้วกินได้เลย
มันไม่กินก่อนมาให้ป้าที่บ้าน
เอ้า
นิดหนึ่งนะ
ลูกอุตส่าห์เป่าให้ทำไมไม่กิน
เนาะดีนะเอามา
แล้วจะเอาอะไรล่ะคะ
เอาต้มเนี่ยมากินต้มเหมือนป้า
วันนี้มีน้อยติดเสือพาไปนะวันนี้อร่อยมากเลย
ต้มอร่อยนะ
ใจมากนะ
ต้มข้าวอร่อย
บอกว่าทำไมป้าไม่กิน
เราไปเซเว่นเราเจอไอศครีมโอ้ยเราเจอขนมเบบี้ชับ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 
โอ้ แค่เหนื่อย
แล้วจะติดใครจะติดใครโอ้ย
อะไรตก
ของผู้ใด อย่าดมอย่ามองของใครนี่
ก็เตรียมมาแล้ว
เราไม่ใช่ต้มนี่
คนไหนคือเมียถึงจะมอง
ยังไม่ขึ้นรถเตรียมมาแล้วเหรอ
เนียนเนียนไม่เล่นบันไดค่ะ
มาลงออกมามามา
โทรหาเขา
เราไปกินข้าว
ไปเจ็บเติบแล้ว
ไปกินข้าวแล้วไป
ครับ
แซ่บต้มแซ่บ
อะไรบ้างไปกับลุงมาเนี่ย
ไปหมดเลย
โอ้โหเข้าได้ป่ะรถอ่ะ
เขาได้ค่ะ
รถมัน13มีน้ำเลย
มันไม่ใช่มีสองที่นั่งเดียว
1 2 3
ไอ้ของก็เกินไป
8คนยังข้าวกับลุงด้วย
เป็นรถส่วนตัวแล้วล่ะ
มันก็นั่งตรงๆเลยนะ
เพราะของมันออกลง
เอาอะไรเอาหมูเลยกุ้ง เล็กๆคำเล็กๆเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวร้อนนั่นเห็นไหมเอาเล็ก
กับข้าวอร่อยมากเลยนะคะ
เพื่อนที่อนุวัฒน์เนี่ยเดี๋ยวร้องไห้
นะคะข้าวต้มกุ้งนะคะอร่อยมากเลย
ลอง
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็นะคะกับข้าวมื้อเช้าอร่อยมากเลยนะคะ
เอ้าสรุปแล้วจะนั่งเหรอ
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
นั่ง